ครับไขข้อสงสัยนะครับ ลูกดอกแหลมๆยาง5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ มี สมาชิกใน Facebook นะครับ ว่าโทรมาถามว่า ผมยิงลูกแหลมๆยิงปลาไม่ทะลุครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ ลูกแหลมๆไม่แหลมเท่าไหร่นะถือด้วยเลย ครับ บอกว่ายิงปลานิลไม่ทะลุครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเขาบอกว่ายิงแบบ ต้องเจียแบบเป็นแบบหัวตะปูนะครับถึงจะยิงทะลุ เดี๋ยววันนี้ผมจะยิงให้ดู เอามันทุกระยะเลย เรียบร้อยครับนัดแรก ไปแล้ว ไขข้อสงสัยนะครับ นี่ครับนัดแรกทะลุ นะครับ นี่ครับทะลุ ร้อยเชือกนะครับ นี่ครับลูกแหลมๆเลยนะครับเนี่ยลูกแหลมๆ ทะลุร้อยเชือกเลยนะครับ กับยาง5 มิล นะครับ ผมไม่ใช้ยางแข็งครับผมใช้ยางแค่นี้ ยิง มาครับต่อครับ ยิงระยะ ฝั่งนู้นนะครับน่าจะมี10 เมตรนะครับน่าจะมี10 กว่าเมตร โอ้ครับปลาลอยอยู่นะครับข้างกำแพงแล้วผมจะยิงไป โดนนะครับโดน มองไม่เห็นหรอกครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ <laughs> เห็นแต่ขาวๆครับยิงไปเลย ครับ โดนหาง ไหน โดนนะครับทะลุทุกตัวนะครับ ไม่ใกล้ๆนะครับที่ผมยิงเนี่ย นะครับทะลุทุกตัวนะ หลายคนมาเคยมานะครับหมายนี้ ครับหลายท่านเคยมาแล้วนะครับหมายนี้เห็นไหมครับ หลายท่านเคยมาแล้ว อันนี้ผมขัดใหม่นะครับง่ามที่ส่งไปที่ขายจะไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ได้พันแบบนี้นี่ทำใหม่หมดนะครับ ใครข้อสงสัยเป็นไงครับ ลูกดอกแหลมๆยิงปลาระยะ ไกลนะครับ3 ตัวโล4 ตัวโลนะครับ อยู่ใต้ร่มไม้แล้วมันยังหนีผม ไปที่ไม้ใหม่ครับ ตัวใหญ่ครับรอยลึก โดนครับ ออกแล้วไม่ธรรมดา รอยลึกนะครับกดต่ำนะครับนี่โดนท้อง <laughs> ครับ หาคัดไซส์เอานะครับจะยิงเอาไปตากไปทอดกรอบนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องยืดยางแข็งๆนะครับมันจะสะบัดเอาครับ ใช้ยางนิ่มๆนะครับ ส่งลูกได้ดีนะครับยางตัวนี้ ปล่อยอยู่ข้างกำแพงนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ลองดูครับตัวไม่ใหญ่นะ โดนนะครับ โดนนะครับวิ่งแล้วครับวิ่งวิ่งวิ่งครับ มาดูครับว่ามันจะทะลุไหมยิงระยะนี้ โอ้ยสู้ครับสู้ สู้ครับ อย่าลืมว่าลูกจีนนะครับลูกจีน อ๋อน้ำใสนะครับอันนี้ ทะลุนะครับ ยิงแบบนิ่มๆนะครับ ยิงแบบนิ่มๆเลยครับ ยางนี่จะแถมไปในชุดนะครับ1 เมตรนะครับยางตัวนี้ยางทีเด็ดของผมเลย ลูกปืนผมไม่ได้แถมนะลูกปืนยัดนี่เพราะว่ามันไม่มี <laughs> ครับตัวสวยนะครับลูกดอกแหลมนะครับ ยิงทะลุนะครับร้อยเชือก